ซาบา
ซาวบาทนะ
โลทำ
เป็นงาเน่าเหรอครับขอให้ลูกค้าเยอะๆนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณ
ถ่ายรูปกับป้า
ครับ
ค่ะ สิบา
สิบบาทโอ้สิบบาทผงอะไรคะ
โอ้ถุงละสิบบาทเองผงผงสีขาวๆอะไรสักอย่างนะ
หอมอร่อย
อร่อยใช่ไหม
ตาดอนาตินาดอ
ของขายตามแต่ละฤดูก็จะแตกต่างกันนะครับหอย
แหลมๆนะพี่ทิพย์ดู
หอยน้ำเมยนะครับกองละสิบบาทเอง
กองเล็กๆน่ารักเนาะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับก็เห็นของขายข้างทางแวะลงมาดูกันนะครับช่วงหน้าร้อนนะ นี่บรรยากาศประมาณนี้นะ อ่ะทางนี้สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าสวัสดีจ้าแม่ค้าคนงามอันนี้ที่อำเภอท่าสองยางแล้วเนาะ
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
หมู่บ้านท่าสองยาง
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อน้องเป็นคนหมู่บ้านนี่เลยกะ
ใช่อะ
ขายของอะไรบ้างเซตหน่อย
เป็นคนบ้านนี่เลย ครับ
มะเขือ
มีมะเขือ
ใครปลูกนี่ รับ
ไปซื้อมา
รับมาขาย
รับมาขายเนาะครับ
ใช่
มะเขือเปออันนี้
อ๋อสาวท่าสองยางเลย
ผงอะไรคะน้อง
ผงขมิ้นค่ะ
ขมิ้นขมิ้น
ผงขมิ้น
อืม
ครับ โอ้โห
มะเขือสวยๆเลยเอาไปตำเนาะตำน้ำพริกนี่ก็มะเขือ
ครับ
นี่ผักอะไรคะนี่น้อง
ไม่แน่ใจ
ถั่วลันเตาเหรอ
มันคล้ายๆกับตะลึง
ไม่ใช่
แต่ก็ไม่ใช่ตะลึง
เหรอ
<laughs> คุณแม่รู้ก่อไม่รู้คุณแม่เหรอคะ
<laughs>
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ไปต้มกินแปลกดีนะนี่
ค่ะ
ครับ
อ๋อคล้ายๆยอดตำลึงเหมือนถั่วลันเตาเลยพี่ทิพย์
อืม
ใบเหมือนถั่วลัน เหมือนถั่วลันเตาเลยนี่
ครับ
ต้มกิน
ไม่แน่ใจเนาะครับ นี่มะเขือลูกใหญ่ๆ
เดี๋ยวอุดหนุนนะคิดก่อนทำอะไรกินดี อันนี้หอมอะไรคะนี่ ภาษาน้องนะ
กลอยตี้
ก็
ฮะ
อีกไรตี้ อีกไรตี้
ก็คือต้นหอมนั่นเอง
จ้าหอม
ครับ
เหมือนหอมหอมแดงหอมขาว นี่เหรอ ผักแป๋บ้านเฮาก่อเอาไปผัด
ใช่
ผักแป๋ถั่วแป๋ ถั่วแป๋ถั่วแป๋
ครับ
รับรับมาขาย นี
อ๋อรับมาขาย่นะ
นี่ก็สวยๆเลย เรียกอะไรนะภาษาไทย
ผักกาด
ผักกาดดอกผักกาดเหรอคะแม่
ค่ะ
โอ้ ดอกผักกาดยอดฟักทอง
ของขายบ้านๆนะ ขายทุกวันหรือเปล่าครับที่ร้าน
ขายทุกวันค่ะ
อ๋อขายทุกวันเลยอ๋อจ้ะ
ค่ะ
นี่เอาอันมะเขือไปตามน้ำพริก
น้องเขาขายทุกวันเลยนะครับ
มาอุดหนุนได้นะคะ
ค่ะ
ถุงตะได
แล้วน้องอยู่ร้านทุกวันไหมครับ
อยู่ทุกวันค่ะ
อ๋อช่วงนี้อยู่ทุกวันเลยช่วยคุณแม่ขาย
ใช่ค่ะ
อ๋อชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
ทิติพรค่ะ
ทิติพร
พี่พร
ค่ะ
ครับน้องก็จะอยู่ที่ร้านขายกับคุณแม่นะครับนะครับ
สาวท่าสองยาง เรามาอุดหนุน
ก็แวะมาอุดหนุนมาดูของกันก่อนนะ
ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบบาท
ซาบา
ซาวบาทนะ
ท ขายดิบขายดีเนอะ
ครับ
ผักอะไรน่ากินอีก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ผักอย่าง ยอดฟักทองก็มีนะจ๊ะ
นี่
มีถั่ว
อันนี้อะไรน้อง แม่
นี่โซอื้อค่ะ
โซอื้อเอาไปทำอะไร
เอาไปผัดกินก็ได้ค่ะ
ฮะ คืออย่าง
มันเหมือนงาเน่านี่ค่ะ
งาเน่า
งาเน่า ค่ะ
อ้อแปลกจังเลยอันนี้แปลกโซอื้อแม่ทำเป็นก่อ
เออ
โซอื้อทำ
เป็นงาเน่าเหรอ
<laughs> ทำกินเป็นเหรอแม่กินเหรอ
อ๋อ ปกติจะได้ยินแต่ถั่วเน่าอันนี้คือถั่วเน่า
เดี๋ยวมุกิโต้
นี่ถั่วเน่า
อันนี้คือถั่วเน่าอ่า
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นงาเน่า
เดี๋ยวมุกิโต้เดี๋ยว
อ๋อ
แปลกอันนี้แปลกของแท้มีเมี่ยงเลยดิ
ครับ
เจ้าละ
ค่ะ
ครับ
เจเซละ
มีทุกอย่างเลยมีใบอะไรนะคะเนาะ จุกกระจิก
ใบตองตึงหรือเปล่า
สมุนไพรก่อน
ใบบุหรี่นี่ค่ะ
อ๋อไปพันบุรี
อ๋อที่พันบุหรี่ยาสูบครับ
สปะของดี
โอ้โห
ท่าสองยาง อันนี้ผักกาดดอง
ใช่
แห้ง
ไม่ได้มานานก็ค้ลาสสิกนะ
เอาไปแช่นำ แล้วก็เอาไปทำยำ
ได้ อร่อยดี
มาเฝ้าร้านทุกวันหน่อยปิดเทอมก้า
ค่ะ
อ๋อโอเคขายดีขายดีนะเจ้าแม่สวัสดีค่ะ
ครับใครดีใครดีนะครับเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องก็ขยันอยู่กับคุณแม่
วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะคะ
โอ้ได้จ้ะ
ได้เลยจ้าครับขอให้ลูกค้าเยอะๆนะจ้า
ค่ะขอบคุณ
เออถ่ายรูปกับป้า
ครับ
ค่ะ
ป้าร้านหน่อย
อ่ะนี่อะไรเนี่ย
โอ้ฟัก
ฟักมน
ฟักหนุ่ม
ฟักหนุ่มเหรออืม
อ่อนๆฟักโบนอ่อนๆโอ้ พุทรา
ครับ
พุทราพุทราบะตัน
พุทราแห้งเลยเนี่ย
แม่นแห้งละ
แห้งแล้วเนาะ
พุทราเหมือนพุทราเมืองบ้านเฮาอ่ะ
ครับ
นี่ว่าร้านแม่ของเรา
กล้วยฉาบ
โอ้มะพร้าว มะปรางมะปราง
มะปรางภาษาเมืองเหนือบะผาง มีขาย ร้านค้านี่คลาสสิกมากเลยเนาะ
คลาสสิกแล้วมีของแปลกเยอะเลยนะไปที่นะ
ใช่
งานเน่านี่ก็ไม่เคยกินนะ
งาเน่านี่คือแปลกนะปกติจะเป็นถั่วเน่าเนาะ
นี่ปลาส้มของเปรี้ยวเลยสวัสดีเจ้า
นี่อันนี้งาเน่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผักเยอะเลย อันนี้ดอกอะไรเนาะดอกแค
ดอกแค
ถุงใหญ่ๆเลยดอกแคพริก
ครับ
มะพร้าวนี่ไปตำหน่อปลาทุกส้มปากนะ
เปรี้ยวๆเนาะ
เปรี้ยว
ผลไม้หน้าร้อน
บุก บุกนี่มีตลอดนะคะ มะเขือโขมนี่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 อยากชิมจังเลยนี่ เอาไปหมกตามน้ำพริกไหม
มะเขือขม ได้หมด
อยากชิม ขมมากไหมคะ ขมขมหวานหวาน
นี่ขายยังไงครับเนี่ย
ถุงตาได้ ถุงซาวบาทก่ะโอ้ขายไม่แพงซาวบาทซาวบาท
ไม่แพงนะครับ
มีส้มปล่อยตัวนี้ส้มปล่อยมันก็คะแม่
จ้าโซ่ป่วย
ส้มปล่อย
สูสามสิบบาท
สามสิบอุดหนุนอุดหนุน
แอปเปิลเมืองก็มี
ร้านละหน่อยร้านไหนไหน
เออไม่ใช่แอปเปิลเมือง
ใจ
<laughs> มะเขือม่วง
นึกว่าแอปเปิ้ลเมือง
นึกว่าแอปเปิลเมืองไม่ใช่โอเค
แม่ขอบคุณเจ้าขายดีขายดีเจ้า
ครับ
ไปไป ขอ เพลินๆชอบของแปลกๆงาเน่านี่สิแปลก
ใช่ ของท้องถิ่นข้างทาง
เอาไปกินยังไงเนาะนี่ งาเน่า
ครับ
ผักมีผักหนามด้วยเนอะไม่ทิพย์นี่
ที่ภาคน้ำเหรอ
ผักหนามเจ้า จะข้าน
จะฆ่าเนาะ
พุทรา พุทราแห้งโอ้ได้บรรยากาศนะเนี่ย
อ่ะดูอีกสักร้านหนึ่ง ร้านก็จะมีประมาณสี่ห้าร้านติดกันนะ
อุดหนุนอุดหนุนทุกร้านแล้วกัน
ครับไปดู
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
ไปดูทุกร้านเลย
เจ้า อุดหนุนอย่างละนิดอย่างละหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเออมูชเปอร์
โอ้ขายอะไรจ๊ะ
ครับ
ขนมจีนเหรอ
ค่ะ
สวัสดีเจ้าโอ้
สวัสดีครับ
นี่เปิ้นตากอะไรอย่างหลังบ้านนี่ขนมจีนน้ำอะไรคะน้อง
น่า
น้ำหยวกเหรอ
อันนี้ ย่างอยู่จีน
มาดูเหรอสักถ้วยสักสักถุงอ๋อนี่ไง
กล้วยกล้วยกล้วยป้ามาค่ะกล้วย
นี่น้ำหยวกเนาะ
อืม
ขายเป็นถุงเหรอคะ
ทูซีบา
สิบบาทโอ้
โอ้ถุงละสิบบาทเอง
สิบบาท
ครับไม่แพงนะเนี่ย
ต้องซื้อไปกินเหรอไม่มีกินที่นี่เนาะให้ชิม
ต้องใส่ถุง
ที่นี่ได้
เอาเอาให้พี่ถ้วยหนึ่ง
อ่าคือมันได้
<laughs> อ่ะอุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อยครับ
อ๋อ น้ำหยวกมีหมากด้วยนะไปที่
ครับ ไหนหมากอยู่ไหน
นี่
อ๋อนี่ไงนี่สำหรับคนชอบเคี้ยวหมากนะครับ
ขายทุกอย่าง เอาให้พี่ชุดหนึ่งนะเจ้า
ชุดหนึ่งนี่คือหมากใช่ไหม
นุ่นนุ่น
อ๋อขนมจีนนะขนมจีน
<laughs> หมากกินไม่เป็น
ครับ
คุณแม่ตากอะไรอยู่คะ
บอกบ้า
สาวขายขนมจีนนะ
สมุนไพร
เออสนุก
ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันไหมคะ ขายทุกวันเนาะ
ขายทุกวัน
เอาให้พี่หนึ่งโอ้เยอะไปน้องเอาเส้นออกหน่อยพี่จะชิมดู
<laughs> โอ้เยอะเยอะครับ
มาอ่ะก็กว่าเรามาเนี่ยเออเจ๊เจ๊หรอ
เอาเอาเดี๋ยวเสียดาย ชิมดูนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยี่สิบบาทเลย
เออก็กว่าเนี่ย
ครับ
พิเศษ
มาเนี่ยเจ๊แล้วเดี๋ยวก็คือกว่ากว่า
来钱。
ไปฝั่งนู้นแม่
อ๋อนี่ไง
ใส่อะไรเอ่ย ท่าน
โอ้เป็นเหมือนน้ำมันอะไรสักอย่างเนี่ย
น้ำมันอะไรจ๊ะภาษากะเหรี่ยง
อันนี้สีเจ๊
โซโซ
สีแจ๊ อ๋อใส่อะไรอีก ดูต้องดู
เหมือนเป็นเอ่ออะไรเนี่ย
ผงผงอะไรคะ
ผงผงสีขาวๆอะไรสักอย่างนะ
แตงโม
แตงโม
แบกมูแบกมู
แตงโม
โอ้แปลกนะเนี่ยอันนี้แปลกนะ
แปลกแปลกแปลก
แล้วก็ใส่ผักเข้าไป
จ้า
ถั่วงอก อ่าถั่วฝักยาว
อันนี้มือตามพี่
ฟรี
ครับ
เออเออคืออะไรดิ
โอ้ได้บรรยากาศนะนี่
อ่าใส่เข้าไปปรุงรส
เดี๋ยวว่างๆแวะมาให้ทำอาหารให้กินนะแม่เนอะ
ชอบของขาวๆของเขามากเลยอ่ะครับอ่าแล้วก็ตักน้ำ น้ำอะไรน้ำเงี้ยวเหรอ
น้ำหยวกแน่เลยอ่ะไปดูใกล้ๆแหละ
น้ำหยวก
เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้างในกับน้องกัน
ครับ อ๋อใช่ใช่น่าจะเป็นน้ำหยวกครับ
ขนมเส้นน้ำหยวก
นี่ไงให้น้องเขาตักให้
เย็นจังเลยเนาะ
โอ้ลมพัดเย็นๆนะครับ
โอ้มันเดย์ขอบคุณเจ้า
ได้แล้วนี่ครับ
โต๊ะนี่ก็สวยนะเนี่ยนั่งกินข้างนอกหรือข้างใน
อ่านั่งข้างในก็ได้เนาะ
กินร้านเดี๋ยวให้พิเศษยี่สิบบาทเลยนะ
นี่มันที่
นี่ขอดูใกล้ๆหน่อย
那么多呢？
เออ
ชอบผงสีขาวเขามากเลยอ่ะ
啊，给
คืออะไรไม่รู้อะ
他那
ผงแป
这กิโล้
ง
เลอ
那他我把กิโล了，
เป็นน้ำหยวกเนาะ
จ้า
เขาขายถ้วยสิบบาทใช่ไหม
不拉กิโล
เจ้าเดี๋ยวให้ยี่สิบเลย
โอ้ถูกมากเลย
กิโลลุยชีไป
ครับ
ให้พิเศษสาบาทเลย
เนี่ย 不要拉กิโล 了，我
ชิมชิม
อาชิมชิมในร้านเลยแล้วกัน
叫你管。
กินไหม อ้าว
<laughs>
กินไหมคะ
这差拉กิโล
เบื่อแล้วค่ะเด็กๆกินไหม
那
กินไหม
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
差กิโล กิโลนะกิโลกิโล 嘛。
เอาไหมถ้ากินเลี้ยงอ่ะ
买啥多了哩吧？
อ่ะขนมนี่ก็ได้
啊，那咱这个多少钱呢？
เอาก่อน
呃，我把给，我把个多了。
กินไหมแม่กินไหมไม่กิน
โอ้
กินไหมจะเลี้ยงขนมเส้นเนี่ย
呀，那个啊，啊个追多呢，啊个追多呢，个啊，
<laughs> คุณแม่คุณแม่ตากอะไรน่ะ
ตากสมุนไพร
个看呢，啊个追多呢。
อ๋อตากสมุนไพร
อ่ะมา
哦，
เอามามา
你喜欢？
มา
那个啊呀，个追多呢。
มามามาป้าเลี้ยง
哦的哦的，
มาเลย
哦，
<laughs>
เร็วเร็วตักเลยตักเลยใส่ถุงให้เขาก็ได้
那三你，啊，呃，买的也是，你那在
ครับ
ใส่ถุงให้ก็ได้ค่ะ
这里的。
อ่าใส่ถุงให้น้องๆเขา
ห้าถุง
แวะมาอุดหนุนแล้วก็
那是啦，
ซื้อ ให้เราเด็กๆแล้วกัน
อุดหนุนเลี้ยงขนมเส้นสิบบาท น้ำหยวก คล้ายๆชื่ออะไรนะที่เราไปกาดจีนยูนานอ่ะภาษากะเหรี่ยงว่าไงนะหนองขนมจีน
คอนอ
พองนอ
<laughs> ชื่อไม่คุ้นหูเลย
อืม
เป็นไงเอ่ย
อืม หอมอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืม อาวิระเนาะ ใช่ไหม
อาวีระ
อาวิระ
啊呃啊为啦。
อาวีระ
อาวิ
อาวิ
อืม หอม
<laughs>
ใครหัว จัดไปเลยห้าถุงให้คนละถุงเลยอร่อยอา
ครับ
咱们嘛也也过一老这个多。
วิระ แต่เรากินข้าวมาแล้ว ให้เบียร์ต้องชิมนัวๆเบียร์ต้องชอบคล้ายๆน้ำยา
ครับ
แต่เขาทำจากหยวกแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนิดหน่อยใส่ น้ำมัน
后来啊啊别的，
ครับ
อืม
他给我拉的，
อือหือ
呃，没得一家
อืม
อร่อยเนาะ
还有个多嘞，你不说。
มาชิมนิดนึง
ครับเนี่ยชอบชอบอ่า
น้ำมัน
น้ำมันเขามากเลยอ่ะเนี่ยที่เขาใส่เข้าไปเนี่ย เนี่ยน้ำมัน
อาวิระ
那为啥？
เหมือนเป็นน้ำมันอ่า
อาวิ
他过来了，
หอมแดงหรือเปล่าเนี่ย
那个多的呢？嗯，在边里。
น้ำมันอะไรที่เราใส่ในยำข้าวฟืนในอะไรพวกนั้นมั้ง
โลไม่แน่ใจ
เขามีชื่อของเขา
ครับ แปลกนะเนี่ยครับ
阿妈了在这里。
อาวิ
阿威。
<laughs>
อ่ะไปทิพชิมหน่อย
ครับ อ่ะเดี๋ยว อุดหนุนให้เราน้องๆเลยเนาะ
ลองไปทิพชิม มันมันนัวๆพี่ชอบแน่นอนหอมด้วย
โล เอาลองดูนะ
<laughs>
เห็นคนแย่งกิน
ลองดูลองดู
ก็ วัตถุดิบที่เขาปรุงรสก็ไม่ไม่ค่อยเหมือนทางบ้านเรานะ
แต่อร่อย
ครับ เอาลองดู
那
ไม่ผิดหวังเส้นเขาก็อร่อยเนาะ
这是我，
ครับ
你这个不是我啊，
สิบบาทเท่านั้นน่ะลองดู
你
อร่อย
你去啊？
อืม
นัวเนาะ
我有规这个
มันมันด้วยความมันของผงอะไรไม่รู้ผงแป้งผงอะไรไม่รู้
อืม เส้นเขาทำอร่อยนะ
หอม
แล้วก็
ซุป
น้ำอ่ะจะคล้ายๆน้ำยาแต่จะไม่เข้มข้นเท่า
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
ครับจะไม่เผ็ดแต่ว่า
นัว
พอกินเข้ากับเส้น
ผัก
ควบกับส่วนผสมต่างๆลงตัวมากเลยอ่ะ
นัว
อืมอร่อยนะ
อร่อยเอาวิ
เหมือนเหมือนน้ำเขาจะผสมกับปลาป่นด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่าหยกกล้วย
ที่ไม่แบบบุดา
อ๋อหยวกกล้วยเหรอเหมือนเหมือนมีมือเนื้อปลาป่นด้วยนะครับ
เจ้า ไม่แน่ใจ
อืม
นี่
อืม
อาวิ
อือหือ
อ่า
อาวิระอาวิที่นี่อาวิ
เอาวิเอาวิ เอาวิละอร่อยครับ
อร่อยจริง ไม่ติงนางวิธีกินเรื่อยๆละ
ครับ ติดใจ
那么大要去，
สิบบาทเอง
อืม
那会不了那
นี่ไงเขาจะทำเป็นถุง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 
Mara
ให้เด็กๆ
Mara musa.
ถุงสิบบาทเองเหรอจ๊ะ อืมใส่พริกด้วยนี่ บางคนก็ใส่พริกเนาะ
สิบบาทไม่แพงเลยนะ
อืม อิ่มเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยอร่อยครับอุดหนุนอุดหนุน
อร่อยเอาวิเป็นเท่าไหร่ห้าสิบ
อ่ะ คุณแม่อันนี้ตากอะไรครับเนี่ย
หกสิบเนาะ
哎，你带有的办，叫起来嘞。啊，一路了打到的，
ภาษาพ่อแม่
ภาษาภาษาแม่เขาเรียกว่าอะไรครับ
ภาษากะเหรี่ยงก็ได้
เขาเรียกว่าอะไร
打到，那地那到，呃，那
แอดดอก
อ๋อ
地那到，
เอาเอาไปทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรกิน
อันนี้พ่อกระป๋อพ่อกระตุที
อืม <laughs> มันครับ เอาเป็นภาษาของคุณแม่นะ
เออ
ตากแห้งเนาะ
นี่ แต่ให้บ้านนี้เชื่อละ
อ
เออื
ม
ก็ละว่าก่อนเลย
เอาไปกินยังไงแม่กิน
อืม
ต้ม
โตได้
เอาไปเอาต้มได้
อืม
ครับ
ผัดผัด
อืม
ผัดได้
这有吧啦，
นี่นี่นี่ใบพลู
这个不是，
ใบพลูใบพลูนี่ เอาใส่หมากเนาะ
那个这家伙，没啥呀。
เราจะฟางจะเอาสกอร์มา
这里的也把客户
อ่า
เดี๋ยวดูน้ำเนี่ยดู
把你把个下来，
น้ำในนั้นหน่อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดู
把个
ขออนุญาตดูน้ำนิดนึงนะครับขอดูหน่อยนะครับนี่ นี่น้ำสุดความอร่อยนะครับ ว้าว
อะไรอะไรเนาะ
อ่ะประมาณนี้ โอ้ชอบร้านเขามากเลยอ่ะครับนี่คลาสสิกครับนี่เนี่ยชอบผงนี่มากเลยอ่ะ
ผงอะไรนี่รู้ไหม
เอ่อเป็น
ถั่ว
แป้งถั่ว
แป้งถั่ว
อ๋อแป้งถั่วนี่นี่ผงแป้งถั่วนั่นน่ะอร่อยใส่แล้วอร่อยครับ
นี่อร่อย ใส่ละอร่อย
เอาวีเลยอ่ะ อ๋อผงแป้งถั่วแล้วก็น้ำมันนี่น้ำมันอะไรนะ
哦，那不这老做的我那些呢。
มาเขา เจียวเอ่อ
กระเทียมเจียวอ๋อกระเทียมเหรออ๋อกระเทียมเจียวเหมือนกระเทียมเจียวบ้านเรา
กระเทียม ครับ
อ๋อโอเคอ่ะรู้แล้วครับส่วนผสมประมาณนี้เนาะ
啊，这我了，ที่เราจะใครดีอะ
ลูกชิ้นลูกชิ้นขายยังไงเอาให้เด็ก
ที่เรา
สองอัน
ลูกชิ้นขายไม้เท่าไหร่ครับ
ครับอ่ะ
ไม้ละห้าบาทครับ
ห้าบาทอุดหนุนครับอ่ะเป็นคนไม้อ่ะ
เอาให้เด็กๆคนไม้สอง
ครับเอาอะไรไหมกินลูกชิ้นไหม
ห้าสี่ยี่สิบ
กินลูกชิ้นไหม
อ่ะให้นี้
เอาเอาเอาอ่ะ
你阿鲁西的，阿
อ่ะใส่ถุง
เอา
鲁西的，
ให้สี่อัน
คนละไม้เอาคนละไม้อ่ะ
你多呢？这个的都。
อ่ะอุดหนุนอุดหนุนอ่ะ
ห้าสี่ยี่สิบอันนี้หกสิบแปดสิบ
อ่ะอุดหนุนอุดหนุนครับอ่ะเดี๋ยวคิดเงินทีเดียวเลยครับ
มาใส่ถุงให้สี่อันนะจ๊ะ
ครับ
เป็นแปดสิบ
อ่ะคุณแม่ใส่แล้วครับอ่ะ
อ๋อขนมจีนหกสิบรวมมันนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ
ครับขายดีขายดีนะครับเนี่ยลูกค้าเยอะๆอ่ะให้เราน้องๆครับ
อ่าเด็กนี่หาลูกชิ้นละขนมจีนไม่สนใจละ
อ่ะ <laughs> เอาเลยอ่ะ
ห้าบาทเองมาเลยค่ะ
นี่ลูกชิ้นห้าบาทไม่แพงนะครับโอ้โหเราก็มาอุดหนุน
อะไรละ เล่เล่เล่
อ่ะเอาเลยครับเด็กๆมาเลยมาเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณครับ
ครับ อ่ะได้ละ
อีกสองอันเอาให้เขาให้เด็กน้อย
ครับ
ที่ให้ไปแปดสิบนะ
อ่ะอีกสองอันอีกสองอัน
อันนี้ สองอันนี่นะ
ครับ
โอเค
โอเค
ไปแล้วเด้อ
ขายดีขายดีนะครับครับ
ไปแล้วเอาพี่
<laughs> ตาบื้อตาบื้อ
เอาวิแต่เบื่อ
ตาบื้อครับ กินต่อครับ
ใจที่เรานะ YouTube ดิมาสั่นเลย
ครับ
อืม
ของราคาไม่แพงนะครับ
แต่ว่าจะย่อมืออย่าเอาไปแล้วให้เลยตัวเยอะเลยบ้าพอเยอะเลยบ้า
มันมัน ไปแล้วเจ้าสวัสดีเจั้า
แล้วคร บ
ไป ไปดูนู่นมีอะไรอุดหนุนหน่อย
อ่ะไปดูฝั่งนู้นอีกป่ะ
ข้าวปาง
ดูให้ครบทุกร้านเลย
โอ้มีหอยด้วยนะ มีหอยด้วยนะพี่ทิพย์
อ๋อมีหอยด้วยเหรอ
ได้บรรยากาศเนาะ
ของขายตามแต่ละฤดูก็จะแตกต่างกันนะครับ
มะปราง
ช่วงนี้จะเห็นมะปรางละหรือ
สวัสดีค่ะ
บะผางบ้านเรา ครับ
มะเขือมะโอ้อะไรเนาะ
อืม
เนี่ยต้มหมากค่ะ
ต้นหมาก
เนี่ยต้มหมาก
เอาไปปลูกเหรอคะ
ยังค่ะ
โอ้
โอ้
มันจะปลาค่ะ
อันนี้นะ
อืม
ไปทำอะไร
<laughs> ไม่แน่ใจ
พริก หอยหอยขมหอยขมหอยขม
อ่านี่นี่หอยหอยหอย โอ้ยังเป็นๆอยู่เลยนะ
นี่หาที่ไหนมาคะนี่
น้ำมันค่ะ
น้ำเมยทำอะไรกิน
น้ำเมย
นี่ข้างบนนี่
ครับ
หอยน้ำเมยจะรูปทรงแบบนี้นะคะ หอยน้ำเมย
ครับ
แหลมๆเนาะ
โอ
พริกก็มีนะจ๊ะถั่ว
้
ถั่ว ถั่วใหญ่ๆเลยเราอุดหนุนนั่นนะกันมะปาง มะพร้าง
มะปรางหรือ
เท่าใดเท่าไหร่คะ
ปะผาง
ยี่สิบบาทค่
ยี่สิบ
อ๋อคุณแม่นอนอยู่ตรงนี้
ะ
<laughs>
<laughs> ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทไม่แพงไม่แพง
ถูกก็ยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบจ้า
เท่ากันหมดเลย
อะไร
แต่หอยไม่ใช่มั้ง
เออความไม่ใช่ค่ะ
หอยเท่าไหร่
สี่สิบบาท
หอยไม่เคยกินเลยน่ะหอย
อืม
ขอก็ถูกสี่สิบบาทสามถุงเลยจ้า
แหลมๆ
ครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ
อ่ะสามบาท
อันเนี้ยอันเนี้ยหนูว่าอะไรเมื่อกี้
เออขออีกทีคุณแม่ขออีกทีนึง
ฟังอีกทีเนาะ อะไรเนี่ย
เนี่ยต้มหมากค่ะ
งาต้มหมากเอาไปเคี้ยวเหรอ
เออ โอ้โอ้ เยอะนี่
อ๋อ
อ๋อจะเป็นแบบนี้เหรอ
นะ
เอาไป
เออเยอะนี่นะ
อันนี้เอาไปกิน
แกงแบบนี้ละลาลาเสก็แกงแกงกับน้ำเพชร
อ๋อ หนูไม่เคยกินอันนั้น
ไม่รู้จักด้วย
หรอ
ต้น อันนั้นใบเขา
บ้าค่ะค่ะ
อืม
อืม
ประมาณนี้เนาะครับ
แต่หอยนี่แปลกนะขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ดูดูเป็นตัวหน่อยนะวู้นี่ไง
อ๋อโอ้หอยหอยนี่แปลกนะเนี่ย
อร่อยเหมือนหอยขมเหรอ
ขอขอดูตรงหัวมันหน่อยเออนี่แปลกแปลกหอยนี่แปลก
แหลมๆนะพี่ทิพย์ดู
หอยน้ำเมยนะครับ
โอ้ไปทำอะไรกินอร่อยนี่
น่าจะทำแกงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
แปลกๆแกงเนาะ
ทำแกง
แกงข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
อ๋อใส่ข้าวคั่วเหมือนกันอ๋อ
นี่ นี่ก็มี
นี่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 ครับ
สดๆเลย
โอ้ช่วงนี้หน้าหอยนะครับ
แปลกนะเนี่ย สี่สิบเอง
โอ้ ได้เห็นของแปลกละ
อ่านไปมาซื้อแล้วค่ะ
<laughs> หอยน้ำเมยครับ
อ๋อ ดูดูฟ้าเขาแม่
ละ
เออ
สามถุงร้อยค่ะสามถุงห้า
อืม นะ
สามถุงร้อย หายังไงงมเหรอคะ เก็บ
งมเก็บเอา
อ๋อพออยู่ในน้ำเนาะสดๆเลยนี่
อืม ช่วงนี้ไม่มีปลาเหรอครับ
อ๋อนี่เบียร์เนี่ย
มีแต่หอยเนาะ
แม่ละเจ้า
อ๋อ
อ๋อจำได้ดีครับผม
รู้จักกันกะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะครับ ดู YouTube อยู่
ลูกใครมาน่ะ
อายุไม่สอดไหม
บ้าน แม่ซอยมาเอลเพ่
เออมาแอลพี่
อ๋อเคยเห็นเราด้วยขอบคุณมากครับ
จ้างคนห้องอย่าง
นี่เบียร์แค่ไปจากเรื่องความที่ก่อน
ย่าตดหมา
เออ
อ๋อ
ย่าตดหมา
เบียร์ที่ฟงไปเนี่ย
ครับ
ย่าตดหมา
ไปดูไปดูประจำเลย
ขอบคุณมากครับ
เบียร์เบียร์ที่ไป
ใช่แล้วใช่แล้ว Beerทริปขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ
เอาไปล่างกันนะพี่กะ
เข้าได้ครับ
ย่าตดหมา เป็นชื่อของเขานะ
อ๋อ ครับนี่นี่แบบนี้แบบนี้
กินเฉพาะมัน
ครับ
กินมันจะออก
เหมือนตดหรือเปล่า น้อย
เออนั่น
เขาเอาไปต้มกินนะครับเนาะ
ครับ
ๆต้มมากี่ซด
อ่ะกินสดอีกก็ได้
กินสดก็ได้
แม่น
ครับ
อ๋อ
กินสดได้
อ๋อ เป็นหญ้าตดหมา เป็นเป็นใบแล้วก็เป็นหัว
ครับ
กำลังเคยหัน
และ ครับแล้วเดี๋ยวไปไหนต่อครับเนี่ย
ก็จะกลับบ้านละ
กลับบ้านแล้วเนาะ
บ้านอยู่ในเมืองมั้งกะ
อยู่แม่สอด
อยู่แม่สอด
เดี๋ยวว่าจะไปแอลอยู่เนอะ
บ้านแม่สอดอะครับ
มาไก่ดอก
ครับ
นี่แม่มาธุระกะ
มาเอวไปได้
แอลหายัง
อ๋อแอล
มาเอวไม่ใช่เอวขับรถเอวเล่นเลยกัน
หาญาติพี่น้อง ฮัลโหล
อ๋อครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าเจ้าติดตามกัน
พอดีลูกสาวครับติดตามตลอดเลย
ครับ
โอ้ ขอบคุณหลาย
โอ้ขอบคุณเจ้านักนะครับนี่ดีใจครับดีใจ
ครับผมหลายปีแล้วครับเป็นหกสิบปีได้ติดตามดูครับ
ๆตักต่อติดตามต่อเนอะ Beerทริป
ครับผม
เอานำบ้านไปคือป่อต่อ
มาเที่ยว
น้องเอียง
ครับ
พี่สาว เอาไปแกงข้าวคั่ว
อ๋อสรุปคือสนใจเอาหอยเนาะ
สี่สิบเนาะ เอาน้ำออกก่อนมาออก
สี่สิบบาทอ่ะอุดหนุนอุดหนุนแล้วกันเพราะว่าเป็นของท้องถิ่นนะครับ ใส่ข้าวคั่วน่าจะอร่อยเนาะ
ขายดีขายดีนะเจ้า
แล้วมีข้าวคั่วยังยัง
เดี๋ยวไปต้องไปเจ้าบ้านน่ะ
อ๋อได้ได้
เราจะไปพัก โฮมสเตย์สวยๆกัน
ครับ
ของชาวบ้านที่นี่ เอาขังไว้ให้มันคลายขี้ก่อนเพราะว่าทำได้เลย ทำได้เลยก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้ก็ทานได้ไหม
วันนี้ยังเนาะ
มั่นใจ
วันนี้ทานได้เลยหรือว่าพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้
วันนี้ก็ทานได้ค่ะ คลายคลายออกคลายขี้ออก
วันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้
ขอบคุณค่ะ
อืมครับอ่ะได้หอยแล้ว
หอย นู่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนู่น
อ่ะ ดูอีกสัก สองร้านโอ้มีไข่มดแดงด้วย
โอ้โหไปทริปเซอร์ไพรส์
มีไข่มดแดงด้วย
มีใครหมดตัว
ไข่มดแดงนะครับ <laughs> อันนี้กี่บาทครั้บเนี่ยขายยังไง
โอ
กองละสิบบาทค่ะ
กองละสิบบาท
ขายเป็นกองน้อยๆกองเล็กๆน่ารักเนาะเขาใส่ในใบหมากใบใบตองเล็กๆเนาะ
กองละสิบบาทเอง โอ้ ใช่ อุดหนุนไหม <laughs> เผื่อไปใส่ไข่
สิบบาทสิบบาท
อ่าทำไข่เจียว
ทำไข่เจียว
สิบบาทเองขายถูกมากเลยอ่ะ
สองกองสองกองเนาะ
อ่ะงั้นอุดหนุนสองกองแล้วกันครับ
อ่า
ครับอ่ะอุดหนุนสองกองครับ
โอ้เขาทำกองเล็กๆน่ารักเลยเนาะ
โอ้ทำแบบน่ารักเลยอ่ะ ใช่ เนี่ยคลาสสิกมากเลยชอบครับ
ชอบชอบชอบ
ตลาดขายของทุกวันเลยหรือเปล่าครับ
ทุกวันเลยค่ะทุกวัน
อ๋อขายทุกวันเลย
อันนี้ไปหามาคะนี่
แม่ค่ะ
อ๋อคุณไม่ไปหามา
น้องสาวไปหาคนเดียว
ครับ อ่ะเราอุดหนุนแล้วกันนะ
เจ้า
อืมกองแบบน่ารักเลยครับ นี่ อ่ะได้แล้วเนาะซาวบาทนะครับเอาไปเจียวใส่ไข่แล้วกันเนาะครับ
เจียวใส่ไข่ ไม่ต้องทอนละ <laughs> ซื้อหลายอย่าง
อ่ะก็ร้านสุดท้ายก็อุดหนุนอีกหนึ่งกองแล้วกันไข่มดแดงมดส้ม
เจ้า นี่จำสวยมานะ
นะครับ
ช่วยช่วยช่วยอ่ะ
สิบบาทนะ
สีมะส้ม
<laughs>
มดแดงภาษากะเหรี่ยงว่าไงจ๊ะ ตะซึกดีใช่ไหม ตะซึก <laughs> ขอบคุณค่ะ
คุณยังออกเสียงผิดละครับใครดีใครดี
ตะซึกดี ตะซึก
อ่ะเดี๋ยวขอขออีกรอบนึงภาษาภาษากะเหรี่ยงว่าไงนะไข่มดแดง
ตาซื้อดีค่ะ
ตาซือดี
อ๋อ น่ารักน่ารัก
อ๋อตาบื้อตาบื้อ
ตาบื้อเจ้า
เออตาเบลอ
<laughs> ครับ
ไปแล้ว
อ่ะประมาณนี้เนาะ
มาเอาหนุนกันได้ของแปลกๆเยอะเลยแล้วเราก็ได้ของวัตถุดิบ
ครับ
เผื่อไปเข้าครัวที่โฮมสเตย์นะคะ
ครับ ป่ะลุยกันต่อ
ไปกันต่อเจ้า
ครับ ตาบื้อตาบื้อ
ตาบรื้อ